อยมากินกันที่เซเว่นข้างล่าง เห็นไหมหรือไม่งั้นก็อาจจะไปซื้อหนังสือธรรมาค้าขึ้นเล่มล่าสุดของท่านวอ <laughs> เห็นไหม แล้วมีขายในบุ๊กสมายด้วยนะ ที่อื่นไม่มีนะ มีขายในบุ๊กสมายเห็นไหมของเซเว่นเขาแหละ เนี่ยเป็นอนาคตกรรมไหม คือกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นกรรมในพุทธศาสนาครอบคลุมเวลาถึง3กาล ปัจจุบันกาลอดีตกาลและอนาคตกาลเห็นไหม มันเป็นได้ทั้ง past tense ใช่ไหม present tense แล้วก็ future tense ครบหมดเลย ฉะนั้นที่บอกว่ากรรมก็คือกรรมเก่าเนี่ยจึงเป็นกรรมของพุทธไหม ไม่เป็นและไม่ใช่ กรรมในทัศนะของพุทธศาสนาครอบคลุมเวลาทั้ง3มิติคืออดีตปัจจุบันและก็อนาคต เอาละทีนี้ต่อไป กระบวนการของกรรมมันเกิดขึ้นได้ยังไง กระบวนการของกรรมเกิดขึ้นเพราะมีวงจรของกรรม วงจรของกรรมก็คือกิเลส นำไปสู่กรรม ได้แก่การกระทำการกระทำก่อให้เกิดผลซึ่งเรียกว่าวิบาก วงจรของกรรมจึงประกอบด้วย3เหตุปัจจัยหนึ่งก็คือกิเลส กิเลสเกิดที่ไหนก่อน เกิดที่ใจ กระบวนการเกิดของกิเลสนั้นมีลักษณะสองอย่างหนึ่งไปกระทบกับสิ่งเร้าข้างนอก เรียกว่าวัตถุกามคือวัตถุที่ชวนให้เกิดกิเลส แล้วก็คิดปรุงแต่ง พอคิดปรุงแต่งแล้วอยากได้วัตถุนั้นอยากมีวัตถุนั้นอยากครอบครองวัตถุนั้นหลงไหลวัตถุนั้น ความคิดที่เกิดขึ้นในใจในลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นกิเลสกาม ฉะนั้นกิเลสจึงเกิดขึ้นในสองมิติสองเงื่อนไขหนึ่งก็คือไปเห็นวัตถุที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพึงใจ แล้ว วัตถุเหล่านั้นมากระตุ้นความคิดข้างในให้อยากได้อยากมีอยากเป็น วัตถุที่เป็นตัวกระตุ้นเรานั้นน่ะคือวัตถุกามเป็นกิเลสภายนอก และตัวความอยากซึ่งเกิดขึ้นข้างในเราเนี่ยเป็นกิเลสภายใน กิเลสจึงเกิดขึ้น จากวัตถุภายนอกแล้วก็จะเกิดขึ้นจากความคิดภายใน พอเกิดขึ้นเป็นความคิดภายในปรุงแต่งไปเป็นเรื่องนั้นไปเป็นเรื่องนี้ปุ๊บ เจตนาของเราความคิดของเราก็จะสั่ง เช่น วันนี้นั่งดูโทรทัศน์อยู่ เราเห็นนางเอกโอ้โหน่ารักมากเลยเนี่ย โอ้โห จันทร์อังคารหน้าฉันต้องตามดูนะเนี่ย เมื่อดอกรักบาน เห็นไหม กิเลสมันสั่งอ่ะพอถึงวันจันทร์วันอังคารคอยกดรีโมทละ โอ้โหนางเอกเล่นดีดีเป็นสาวเหนือด้วยจังหวัดเดียวกับท่านว.วชิรเมธีต่างหาก เราต้องโยงเราเข้าไปให้ได้ เห็นไหม เกิดความชอบใจก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดูโทรทัศน์เราชอบใจเราก็จะสั่งตัวเองเอาไว้จะโปรแกรมลงในจิตว่าจำไว้นะ ต้องดูนะละครเรื่องนี้มาวันจันทร์วันอังคารนะ กิเลสมันก็จะพาให้ทำกรรมกรรมก็จะส่งผลพอพอใจมันก็จะ จันทร์อังคารมันก็จะกลับมาดูตลอดเลยเห็นไหมเป็นวงจรไหม ก็จะเป็นวงจรนี้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรแล้วเนี่ยเกิดวงจรก็คือมีกิเลส คือเกิดความอยาก สิ่งจูงใจสิ่งเร้า แล้วก็ปัจจัยลงในสิ่งนั้น แล้วก็ทำ แล้วก็รับผลรับผลแล้วก็ชอบสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ชอบก็ตามนะ ผลนั้นก็จะผลักดันให้เกิดการกระทำใหม่แรงจูงใจใหม่หมุนวนเปลี่ยนไปกันอย่างนี้เรื่อยๆอย่างนี้แหละเป็นเรียกว่า เราเรียกว่าวงจรของกรรม ฉะนั้นวงจรของกรรมก็คือ มีกิเลสเกิดก่อนในใจ ใจสั่งให้ทำทำเสร็จแล้วมีวิบากก็คือผล ผลไม่ว่าจะดีหรือชั่วชอบหรือชังผลนั้นก็จะส่งสะท้อนกลับเข้ามาที่ใจถ้าชอบใจจะสั่งให้ทำต่อถ้าไม่ชอบใจจะสั่งให้ต่อต้าน นี่คือกระบวนการเกิดกรรมกระบวนการเกิดกรรมกล่าวอย่างสั้นที่สุดเกิดข้างในหรือข้างนอก ข้างในหรือข้างนอก ข้างในใจของเรานี้เองเห็นไหมเพราะฉะนั้นกล่าวอย่างสั้นที่สุดกระบวนการเกิดกรรมทั้งหมด มันเกิดในใจ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าในบรรดาหนทางทำกรรมทั้งสามก็คือ กายกรรม การกระทำทางกาย กายกรรมอย่าเป็นนึกถึงกายกรรมเพียงอย่างนะ กายกรรมก็คือการกระทำทางกาย วจีกรรมการกระทำทางวาจาและมโนกรรมการกระทำทางใจ ในบรรดาทางทำกรรมทั้งสามกรรมนี้กรรมที่สำคัญที่สุดคือ มโนกรรม ผู้รู้จึงบอกว่าเธอจงระวังความคิดเพราะความคิด จะก่อให้เกิดการกระทำ เธอจงระวังการกระทำเพราะการกระทำจะก่อให้เกิดนิสัย เธอจงระวังนิสัยเพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก เธอจงระวังบุคลิกเพราะถึงที่สุดแล้วบุคลิกจะกำหนดชะตากรรมของเธอ ชะตากรรมของเราที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันมาจากไหน กล่าวโดยสรุปมันมาจากความคิดนะ ใช่ไหม ความคิดแท้ๆเลยเป็นตัวบันดาล ในอดีตกาล มีพระบวชใหม่รูปหนึ่ง บวชในระหว่างพรรษา มีอุปัชฌาย์คือหลวงลุง วันหนึ่งนั่งถวายงานพัดอยู่ด้านหลังให้กับหลวงลุง พระบวชใหม่ก็คิด ออกพรรษาแล้วฉันจะสึก ลาสิกขาแล้วฉันก็จะแต่งงาน ระหว่างนั้นมือก็ถวายงานพัดไป ถวายไปถวายไปพัดใบตาลด้วยนะ หนักด้วยนะ หลับตาแต่งงานแล้วก็ต้องมีลูก มีลูกแล้วก็ต้องเลี้ยงลูก ถ้าเกิดลูกมันร้องเราจะทำยังไงก็ต้องปลอบลูก มือก็พัดไปเอ๊ะถ้าปลอบแล้วไม่หยุดทำยังไงก็ตีมันนี่พวดเลย หลวงลุงนั่งสมาธิอยู่ตกเก้าอี้เลย ตายแล้ว หันมามองหลาน ทำไมเธอตีฉัน หลานยังมีหน้ามาบอกหลวงลุงครับผมไม่ได้ตีหลวงลุงครับผมตีลูกครับ ในลูกของเธอ ในอนาคตครับ เห็นไหม การกระทำข้างนอกมาจากใครสั่ง จิตคือความคิดไงนี่มโนกรรมจึงสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะเป็นชาวพุทธหรือไม่เป็นชาวพุทธขอแค่คุณเป็นมนุษย์คุณมีความคิดไหม มีความคิดแล้วมีการกระทำไหม มีการรับผลไหม เห็นไหมเกี่ยวกับศาสนาไหมเรื่องกรรม ไม่เกี่ยวแล้วมันเป็นวิถีชีวิตของเราทันทีไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อขอแค่เป็นมนุษย์คุณเข้าสู่วงจรของกรรมไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไป การให้ผลของกรรม กรรมที่เราทำนั้นจะให้ผลเมื่อไหร่ยังไง แท้ที่จริงทุกครั้งที่เราคิด และเราลงมือกระทำผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา การกระทำทางกายของเราเนี่ยก็เป็นการให้ผลของการกระทำทางใจอยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นพอเราคิดปุ๊บ แล้วมือเท้ากายปากตาหูจมูกลิ้นกายแสดงออกตาหูจมูกลิ้นกายจึงเป็นผลของใจ ดังนั้นกรรมให้ผลในปัจจุบันได้ไหม ได้นะกรรมจึงให้ผลอยู่ในปัจจุบันขณะทีเดียวแต่เวลาคนส่วนใหญ่มองคนเรามักจะมองตรงไหน มองในลักษณะผลที่ออกมาเป็นภาพรวมกว้างๆเช่นนักการเมืองคนนั้นออกจากขี้ช่อ โกงคอร์รัปชัน แต่พอเลือกตั้งใหม่เขาก็กลับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอีกแล้ว ทำไมไม่ได้รับผลกรรม เห็นไหม เราไปมองผลในเชิงรูปธรรมที่เห็นชัดๆแต่แท้ที่จริงทันทีที่เราคิดแล้วสั่งให้กายวาจาใจทำอะไรออกมาข้างนอกนะ ทันทีที่ใจคิดแล้วกายทำปากพูดตรงนั้น กรรมมันก็กำลังให้ผลไปแล้วแต่การให้ผลในระดับใกล้ตัวอย่างนี้เราไม่ค่อยมองกัน ฉะนั้นโดยสรุปกรรมจึงให้ผลผ่านสี่มิติ หนึ่ง ให้ผลในปัจจุบันขณะ นั่นคือพอเราคิด แล้วกายทำก็มีการทำกรรมและการรับผลอยู่ในขณะนั้นทีเดียว สอง ให้ผล ในชาติหน้า หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในปัจจุบันในชาตินี้ แล้วบางอย่างก็ให้ผลไปแล้วเช่นเราทานข้าว ผลของการทานข้าวก็ทำให้เราอิ่มไปแล้ว แต่เวลาเราไปสร้างโบสถ์สร้างวิหาร กรรมดีในส่วนนี้ยังไม่ทันให้ผลเราก็ถึงแก่กรรมเสียก่อน พอเราตายแล้วก็ไปเกิดในชาติหน้า สมมติว่าได้โควต้ากลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งนะ เรื่องนี้เรื่องยากนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเกิดเป็นคนแล้วไม่ใช่ว่าชาติหน้าจะกลับมาอีกนะ สมมติว่าเกิดมาในชาติหน้าอีกครั้งหนึ่งกรรมซึ่งทำในชาตินี้ทั้งดีและชั่วนะให้ผลในชาตินี้ไม่ทันเขาก็จะยกยอดไปให้ผลในชาติหน้า พอยกยอดไปให้ผลชาติหน้าแล้วแต่ก็ยังไม่จบนะ เพราะในระหว่างชาติหน้าเราก็ทำกรรมอยู่แล้ว มันก็จะยกยอดไปให้ผลในชาติต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกระบวนการของการให้ผลของกฎแห่งกรรม พร้อมกันนั้นก็มีกรรมบางอย่างนะ ที่ พยายามที่จะให้ผลแต่โอกาสไม่มีเลย พยายามยังไงก็ตามแต่โอกาสไม่มีสุดท้ายก็เลิกลากันไปอย่างนี้เรียกว่าอโหสิกรรม ฉะนั้นกล่าวโดยสรุปการให้ผลของกรรมนะหนึ่งกรรมจะให้ผลในปัจจุบันขณะ คือในชีวิตนี้ในขณะจิตนี้ สองกรรมให้ผลในชาติหน้าสามกรรมให้ผลในชาติต่อไปและสี่กรรม เลิกให้ผล กรรมเลิกให้ผลคืออโหสิกรรมเช่นกรณีขององคุลิมาน องคุลิมานนั้นฆ่าคนมา999คนความจริงฆ่ามากกว่านั้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นแกฆ่าแล้วแกไม่ได้นับ แกมั่นใจว่าความจำแกดี ฆ่าเสร็จแล้วก็นับในใจ